นะครับที่จะได้ตั้งหลักถูก เออช่วยกันทำมาหารับประทานนะครับยังไงก็กินข้าวด้วยกันพวกนี้ คือคืออย่างนี้ครับเรา เรากำลังย้อน ย้อนย้อนกลับไปดูครับว่า คนหนุ่มสาวเนี่ยเวลาเราเรามีชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ยแน่นอนเรา เรามีเงิน เราเป็นคนที่มีรายได้ประจำ ถูกไหมครับทุกคนที่นั่งตรงนี้มีรายได้ประจำหมดเลย นะครับแล้วก็ทุกเดือนก็สามารถกด เอ ที เอ็ม ได้มีรายได้ประจำมาโดยไม่ได้นัดหมาย นะครับ หมดแล้วอีกต่างหาก นะครับโดยโดยที่ เราอาจจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ โดยที่เราอาจจะลืมที่จะตั้งคำถามไปกับ การมีชีวิตอยู่ หรือเปล่า กับความเป็นคนหนุ่มสาวของพวกเราหรือเปล่า ทำไมของมันแรงอย่างนี้วะเฮ้ย ก็เลยอยากจะชวนชวนพี่เอกคุยนิดหนึ่งครับว่าในในยุคสมัย ของของความเป็นคนคนหนุ่มของคนรุ่นพี่เอกที่ย้อนกลับมาเป็นแบบเนี้ยนะครับในยุคนั้นเนี่ยมันมีความคิดความอ่านหรือมันมีการมอง อะไรถึงทำให้สั่งสมจนมาถึงเป็นพจนาถพจนาพิทักษ์จนถึงทุกวันนี้
ครับ ก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนว่า โดยโดยพี่กับพี่อั๋นและพี่พงษ์เนี่ยก็สนิทสนมกันมากจนพอที่จะรู้จักตัวตนกันและกันและก็ยอมรับในตัวตนกันและกันแต่น้องๆเนี่ยอาจจะเพิ่งรู้จักแล้วก็อาจจะคิดว่าทำไมพี่หรือว่าคนที่มานั่งอยู่ที่ชื่อพจนาถเนี่ยต้องมามามาบอกเล่าเส้นทางของตัวเอง ให้ฟังนะครับก็จะบอกว่าเส้นทางของพี่นะเป็นเส้นทางของคนทำงานทำงานเพลงทำงานบทกวี แล้วก็ถ้าอย่างที่พี่อ่านถามมานะฮะว่า อะไรสั่งสมมาทำให้เป็นตัวตนอย่างทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เริ่มต้นตอนที่ตอนที่เป็นวัยเท่าพวกเราซึ่งย้อนไปก็คงถ้านับอายุของของพี่นะตอนนี้ก็คงย้อนไปสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับก็นั่นหมายความว่าในวัยเท่าพวกเราเนี่ย พี่เองก็มีความสนใจที่ชัดเจนอยู่ ก็คงต้องถามน้องๆด้วยนะว่าพวกเรามีความสนใจชัดเจนในเรื่องอะไรบ้างณเวลานั้นในส่วนพี่ตอนนั้นพี่มีความสนใจชัดเจนอยู่สองเรื่อง สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องการเขียนบทกวีบทกวีในสมัยที่ถ้าเราเรียนหนังสือเราก็เรียกว่าบทกลอนอะไรก็แล้วแต่นะกลอนเปล่ากลอนฉันทลักษณ์แต่พี่มันไม่ได้ไม่ได้สนใจแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเรียนในวิชาภาษาไทยแต่พี่สนใจสิ่งที่เรียกว่าบทกวีในฐานะที่มันจะ บอกเล่าความรู้สึกพี่ได้ เพราะพี่ไม่รู้ว่าในยุคปัจจุบันพวกเราเนี่ย เวลาพวกเรา คิดจะระบายอะไรสักอย่างลงไป ลงไปสู่อะไรบางสิ่งเนี่ยเราระบายลงตรงไหน
ไปค้นไปพ่นที่ข้างกำแพงครับพระหัวฟูคนนั้นนะครับ
อ่า
ข้างกำแพงวัด
จะบ้าหรือไร
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ครับแต่ว่าพี่เดาอะนะว่าพวกเราปัจจุบันเนี่ยก็คงจะไประบายลงในในโลกในโลกอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมี Facebook มี เอ่อมีเว็บมีเว็บบอร์ดมีอะไรก็แล้วแต่อืมแต่ในยุคของพี่มันไม่มี มันไม่มีก็ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่ายุคนี้เราจะไม่ไม่มีตัวตนแบบแบบ แบบตัวตนแบบของเราได้แต่พี่แค่จะบอกว่าในวันในวันนั้นน่ะโลกของพี่มันไม่มีโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
เราอ่านหนังสือทีวีก็ยังไม่ได้บ้าคลั่งข่าวสาร